ติ๊กฟินิตี้ เปิดก่อน เฮ้ โอ้โหต้องเปิด YouTube ตัวเองด้วย อู้เมื่อกี้เผลอพูด เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้นี่หายหมดอีกแล้ว ที่แถบที่ผม save ข้างบนน่ะ save ในพวก Google Chrome หายไปเลย โคตรเซ็ง งั้นผมขอใส่ใหม่ก่อน โอ้ my goodness โอ้โห กูต้องมานั่งเพิ่มบัญชีใหม่อีกแล้ว ทำไมวะ ถ้าผมจำไม่ผิดเวล5มันยิงโผล่มาขี่ 100% เวล10เหมือนจะ ไม่ได้อยู่ในเกมวะเวล10เวล10เวล10จำไม่ได้เวล15เวล15เหมือนจะ เวล15เหมือนจะใช้กับตอนใช้ตอนที่เข้า combat อยู่อะ
วันนี้ยังไม่ได้ลองเลยครับ
วันแบบใช้ combat อยู่แล้วกดใช้ได้อะ แล้วเวล20เหมือนเพิ่มเวลา10วิ วันนี้ยังไม่ได้ลองเลย เมื่อวานตอนเย็นใช่เหรอทำไมครับ ต้องลองครับ ตอนนี้โดนแบนกันเยอะแล้วครับ ยังเข้าได้ <laughs> นี่ยังสร้างตัวได้นะเห็นป่ะเมื่อกี้แสดงว่าโดนแบนไปเยอะอยู่ แสดงว่าโดนแบนไปเยอะอยู่ครับ อ๋อครับเลยครับ ผมได้เน็ตผมกลับมาแล้วครับพี่ เมื่อวานก็ไม่ได้ stream เห็นป่ะเติบโตป่ะ 2,400แล้ววะ เอาดี แต่ยังลงดันไม่ได้เลย จริงๆผมว่าผมอยากไปนี่นะ
ไปก่อนนะ กำลังขับรถกลับบ้านแบตจะขิดก่อนถึงแล้วจะมาดูนะ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ชิน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ยังอยู่กันดีใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมดูให้ผมเข้าเกมมาแล้วแป๊บนึง
ไม่เจอแป๊บเดียวเติบโตว่ะ
สติก เติบโตดิพี่ เพื่อนเข็น อ๋อ เวล5คือยิงออก critical เลยตอนโผล่ออกมาเวล10คิดว่าไม่ดีเวล10คือวิ่งเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้นตอน stealth เวล15คือนั่นแหละอย่างที่บอกกดใช้ตอนติด combat ได้สู้ๆอยู่กดล่องหนหนีได้ เวล20ก็คือเพิ่มระยะเวลา stealth 10ก็คือวิ่งเป็น20คิดว่าไม่ค่อย อาจจะดีแค่ถึงเวล15เกียง มุดแล้วโผล่มายิงอ่ะ ใช่ต้องว่าต้อง up stigma ไปถึง15หมายถึง skill มันไม่พอมันแต้มมันใช้เยอะ ไอ้เกาหลีไอ้คนที่ gear score 3,700มันถึงปั๊มช่วงแรกๆไงเพราะมันปั๊มปุ๊บมันได้แต้มเยอะมาก อันนี้มันมีอะไรให้ผมทำมากนะตอนนี้ปัญหาของผมเลย สิ่งนี้ ใช่ ปัญหาของผมเลยสิ่งที่เกิด
แต้มไรอะ
หมายถึงว่าแต้ม stigma พี่ คือเอาไม่ใช่แต้ม stigma แต้ม Abyss คือ ไอช่วงเกมเปิดแรกๆอ่ะ มันเหมือนประมาณว่า อย่างสมมุติผมอยู่เฟยเจียนใช่ป่ะมันจะขึ้นบอกว่าผมเจอเซิร์ฟไหน สมมติว่ามันขึ้นบอกว่าผมเจอเซิร์ฟไหนอ่ะ มันมี พวกเกาหลีพวกจีนอ่ะมันไปสร้างตัวละครอีกเซิร์ฟหนึ่งพี่แล้วเอามาให้ตัวหลักมันยิง We win live as almost not sure.
ออ
You count 3 hours. Next time coming in 42 min.
แล้วยังไงต่อ
อ่ะแล้วพอมันปั๊ม พอมันปั๊มแต้มได้ใช่ป่ะพี่ไอ้ที่มันโกงเลยนะที่มันเก่งขึ้นมากๆคือมันเอาไปซื้อพวก เนี่ย พวกแต้มดิวิชั่นไอเดวิเนียน พวก stigma shade ไอ stigma shard เนี่ย หมดเลยพอว่าสมมติว่าอ่ะเราดูตัวเค แต้ม stigma เนี่ยตอนมันแจกมามันให้มาน้อยมาก แต่พวกมันอะ skill เวล20อะประมาณ5 skill คือนึกออกมาสมมติว่า stigma เราเลือกใช้ได้4 skill เราเลือกใช้ได้4 skill ส่วนมากก็จะ balance ลงได้ที่ประมาณแบบเวล5เวล5เวล5แต้มเราก็หมดแล้ว stigma เนี่ยก็หมดแล้ว สิ่งที่ได้ stigma เพิ่มมาคือ พี่ต้องลงไปฆ่าลงไปสู้กับใน Abyss เพื่อให้ได้แต้มเพื่อให้ได้ point มาแล้วเอา point มาซื้อของ เออ มันก็เลยลงไปปั๊มเหมือนประมาณว่าทำมาเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็ปั๊มแต้มอ่ะปั๊มแต้มทีเดียวอ่ะเพราะแต่ก่อนมันยังไม่ได้กำหนดเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้ล็อกว่า
Point limit ไหมต่อวัน
ตอนนี้ limit แล้วก่อนหน้านั้นไม่ limit แล้วที่คิดดูเนี่ย มันซื้อของ PVP ยัดช่วงแรกๆอ่ะ เกียร์มันเลยไป3,000กว่า คือขณะที่อย่างเพื่อนผมเงี้ยอย่างเดมิเงี้ย แต้ม2,000 2,000นิดๆนะช่วงเวลานั้น2,000นิดๆใช่ป่ะไอ้พวกนี้มัน3,100แล้วอะ เออ แม่ง3,100แล้วอะคือแต้มมันทะลุกาไปแล้วอย่างตอนเนี้ยเดมิอยู่ประมาณ3,300 3,200ไอ้พวกนั้นไป3,700คือมันแบบ มันสุดจริง คือมันผมว่ามันผิดพลาดที่ตรงเกมตัวเกมมันน่าจะลืมคิดว่าแบบ เออมันทำได้นะ มันปั๊มแต้มได้นะ คือมันบอกคือเซิร์ฟมันบอกประมาณว่า คือถ้าผมจำไม่ผิดแต่ก่อนมันจะขึ้นเขียนไว้ว่า เราเจอกับเซิร์ฟไหนอยู่เป็นชื่อตัวย่อ
รอเปิด global ถ้ามือถือเล่นด้วยได้เราทำบ้าง 555
ตอนนี้ไม่ได้แล้วพี่ ตอนนี้มันออกมันทำให้ว่าสมมติว่าผมยิงพี่ซ้ำๆใช่ป่ะประมาณ2-3รอบอะ มันจะไม่ได้แต้มแล้ว อันเนี้ยอย่างเนี้ยตอนแรกเนี่ยเห็นว่า ผม FRE คือเซิร์ฟผม อันนี้หน้านี้นะหน้าอันที่สองนะเห็นว่าหน้าอบิทอะ ERE คืออีกเซิร์ฟหนึ่งมันก็ไปสร้างตัวอยู่ ERE เว้ย เวล15เดี๋ยวดูให้มัน น่าจะประมาณ1 นาทีครึ่ง แต่บุมมี skill cooldown บุมเหลือ1 นาที 18 วิ บุม up ใช้ยศไอ้นี่อยู่อะดิ ไอใช้ title อะใช้ชื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ cooldown reduction 5%อยู่อะมันเลย เออ cooldown เลยไม่เหมือนกัน เออมันเลยพอมันเลยทำอย่างนี้ไว้พี่ มันเลยทำด้วยวิธีนี้ มันเลยกลายเป็นว่า ไอ้พวกที่แรกๆที่ปั๊มแต้มเยอะๆเราจะไม่มีทางทันพวกนั้นแล้วเพราะว่าตอนนี้มันกำหนดแล้วว่า เก็บได้มากสุด200,000แต้มใน PVE แล้วก็200,000แต้มใน PVP นึกออกไหมมันก็เลยปั๊มไม่ได้ คือมันมีช่วงหนึ่งอะมันยังพอปั๊มได้เพราะว่า เราต้องเจอคนหน้าไม่ซ้ำสมมุติว่า ผมไปบุกหน้าบ้านเขาแล้วผมยิงได้หมดเลยอะผมก็แต้มขึ้นรัวๆแต่เดี๋ยวนี้มันกันหมดเลยว่า แต้มต้องขึ้นได้เท่านี้นะแกปอยู่เท่านี้พี่เห็นซ้ายบนไหมที่เป็นรูป เหรียญนะเนี่ยอันนี้มันก็ล็อก daily คีน่านะว่ามันก็ล็อกได้วันหนึ่งอ่ะคุณหาเงินได้มากสุด2 ล้านเพราะแบบการคน bot แต่แม่งกลายเป็นว่ามันแก้ผิดจุดไว้คนมันก็ bot อ่ะเพราะว่าที่คนมัน bot เพราะว่า มันได้ของทองไว้ แล้วซึ่งของทองอ่ะ ของทองมันขายตลาดได้ 3-4 แสนอย่างเงี้ยมันก็เลย
เห็นเห็น
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เลยคนไม่ได้สนใจไอ้แก๊ปเงิน2 ล้านนี่อยู่แล้วอ่ะนึกออกใช่ปะคนมาสนใจของที่บอทได้เว้ย แล้วเนี่ยมันเพิ่งเห็นประกาศเหลืองๆเมื่อกี้ไหมขึ้นกลางจอ มันเพิ่งประกาศแบนมาโค เห็นในกลุ่มมีคนโดนไปเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่า แบรอบแรกมันจะเป็น
ลงดันบอส3ตัวกลับไปหาบอสตัวสุดท้ายเลยแตกต่างกันยังไงครับ
ได้แบบได้ ถ้าเอาแบบซีเรียสเลยนะได้ของน้อยกว่าได้เงินน้อยกว่าได้เปอร์เซ็นต์ drop ของน้อยกว่าอ่ะผมเปิดให้ดู
และแล้วก็มาถึงแบนมาโคร 555
ใช่แบนอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างหมานี่แล้วกัน เราดูที่ cube reward ได้ ใน cube reward เนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าถ้าเกิดคุณพุ่งไปที่ หมาเลย อ่านคือนาคุมนี่นะ คุณจะมีโอกาสเปิดได้ ของทองเนี่ยอยู่ที่ 5% นะครับผมของแดงอยู่ที่ 0.5 แต่ถ้าเกิดคุณตีตัวนี้ ตัวเนี้ยตัว Watchdog อะ ตัวหมาตัวแรกเนี่ยคุณจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม 0.25 กับ ถ้าเกิดของทองก็ได้ 2.5% ทั้งสองตัวเลยเหมือนกันเท่ากับว่าถ้าเกิดคุณสู้กับ2ตัวเนี้ยแล้วคุณไปสู้กับหมาเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะเปิด cube reward เนี่ยจะเยอะขึ้น ก็คือมีโอกาสได้ของทองมากขึ้นจาก 5% กลายเป็น 10% ถามว่าช่วยไหมไม่ <laughs> แต่ถามว่าทำไมถึงเก็บ เพราะมันได้เงินเยอะมันได้เงินเยอะมากๆคนส่วนใหญ่ที่ลงดันหลังๆใช่
เคลียร์ให้หมดจะดีกว่าจบจบ 55
ได้เงินเยอะกว่าได้เงินเยอะกว่าเยอะเลยแหละ เพราะว่าคุณดูอัตราที่มันออก เห็นไหม แต่ละอันเนี่ยที่มันออกมันคือมันออกทบๆกันครับ ถ้าแนะนำถ้าเราไม่ได้ ถ้าเราจะ rush อย่างเช่นอย่างผมเนี่ยเพิ่งไปเก็บฉายาของ ดับเนียมาเนี่ย ผมก็ลงโดยการที่พุ่งไปที่บอสเลยแต่ว่าไม่เปิดกล่อง เมื่อไหร่ที่คุณเสียกุญแจเปิดกล่องเสียตัวในการเปิดกล่องแล้วผมอยากแนะนำให้ เก็บให้หมดเลยดีกว่า เพราะหลังๆคุณจะรู้สึกว่าการที่อยู่ๆคุณต้องเสีย80แต้ม80 point เนี่ย ไอโอดิลเอเนจีเนี่ยเสียทีละ40 80ตัวอย่างละใบเงี้ยแล้วคุณไปตีแค่บอสตัวเดียวไม่คุ้มหรอก มันไม่คุ้มกับการลงในมุมผมนะ แต่ถ้าเกิดแลกผมมองว่ามันแลกกับเวลามันเร็วขึ้นแล้ว มันก็ไม่ได้อะไรดีขึ้นอ่ะ อ่ะเนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณตีครบ3ตัวคุณก็ได้เปอร์เซ็นต์เป็น 0.1 ตัวชุดแดงเนี่ยก็ได้เป็น 0.1 แต่ถามว่าคนมันจะได้อะครับยังไงก็ได้ดูผมดิ ยังผมต้องใช้ขอฟ้าอยู่เลย
เพิ่งรู้เสียดายจัดเลย 5,555
ใช่มันเสียดายมากๆครับ เพราะอย่างเวลาสมมติผมไปลงตี้ไหนแล้วเขารัชอะเขาวิ่งไปบอสเลยผมก็ต้องออก ผมก็ต้องยอมออก
อ๋อลัดไปตีเอาฉายาจบไวจบละออกไม่เปิดกล่อง
ใช่ใช่ใช่อย่าง ล่าสุดไปทำของดับเนียมาดับเนียมันได้นี่ ยังไงต้องทำนะอันนี้แนะนำ อันนี้แนะนำมากๆไอตัวน้ำอ่ะยังไงคุณก็ต้องทำไว้เพราะคุณจะได้รูปปั้น เห็นไหม คุณจะได้รูปปั้นตัวนี้ซึ่งรูปปั้นตัวนี้มันได้ Freedom Dead Space อ่ะอย่างละ12มันเป็นรูปปั้นทองเว้ย คุณแค่ลง10รอบแล้วเวลาลงมันลงง่าย คุณแค่ คือดับเนี่ยมันจะวิ่งไปเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่มันจะโดดเปิดเกตแล้วเราก็โดดลงไปคุณก็แค่โดดลงเกตไปแล้วคุณก็พุ่งตรงไปที่เปิดวาร์ปเข้าหาบอสประมาณวิ่งวิ่งวิ่งเข้าหาบอสประมาณ3นาทีถึงบอสแล้ว แล้วก็สู้บอสก็ไม่ได้ยากดับเนี่ยมันบอสตัวแรกๆสู้ไม่ได้ยากมากๆคุณ
แล้วตัวอื่นมีไหมครับ
ตัวอื่นไม่มีครับ มันต้องดูที่ achievement เนี่ยคุณก็ดูใน dungeon ได้ เดี๋ยวนะผมดูของดับเนี่ย เห็นไหมexploration นี่วะ เอ๊ะอยู่ไหนวะผมจำไม่ได้วะ ผมจำไม่ได้ว่าผม เอ๊ะมันอยู่ในไหนวะ แต่คือ ทำแล้วอ่ะมันจะได้อย่างที่บอกครบ10รอบอ่ะมันจะได้รูปปั้นไหม ผมจำไม่ได้ว่าวันก่อนดูเนี่ยเพราะว่าก็มีคนพาทำเหมือนกันมีพี่พาทำแล้วอย่างหนึ่ง เราลง เรา ช่วงหนึ่งไม่ต้องช่วงหนึ่งอะช่วงเนี้ยถ้ามีเวลามันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเพราะดับเนี่ยมันลงเร็วใช่ปะ พอมันลงไปปุ๊บอะ คุณอย่าลืมว่าตอนนี้โอดิวหายาก ถูกป่ะมันจะมีช่วงหนึ่งช่วงแรกๆอีกแหละกลับมาช่วงแรกที่เวลา คุณสู้บอสเสร็จอ่ะ มันจะได้โอดิลคูณ3มันก็มีคนทำเทรนอย่างนี้ไว้ก็คือลงดันไปปั๊มโอดิลเพราะว่าอะไรหนึ่งการลงดันครั้งหนึ่งอ่ะมันมีโอกาสตกของแดงของแดงที่ว่านี่ของแดงที่ตกที่ไม่ต้องเปิดกล่องนะมันมีโอกาสตกถ้าคุณตกของแดงที่สามารถซื้อขายได้อ่ะ ก็เป็นหมื่น นะตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ6,000 7,000 6,000 7,000แหละ มันเลยทำให้คนอ่ะลงไปเว้ยแล้วก็สแปมดันโดยการที่ลงไปเพื่อสู้บอสสู้บอสเสร็จไม่เปิดของนะเก็บโอดิลออกเก็บโอดิลออกเพราะแต่ก่อนโอดิลมันคูณ3คุณเก็บคุณลงรอบหนึ่งคุณได้ประมาณ9อันขั้นต่ำแล้ว ตอนนี้มันก็ปรับให้โอดิลในดันอ่ะเหลือน้อยลงแล้วคนก็ไปลุ้นของแดง แล้วก็เนี่ยได้ quest ไอ achievement มา ผมจำไม่ได้ว่าผมได้นี่ตอนไหนวะ Soul Binding Rate เหรอ สมุด อ๋อ Soul Codex มันมีสองอันนะดิ มันมี สีฟ้านะเดี๋ยวดูให้ ไอ้สีเขียวทองทองปะ มันขึ้นบอกว่ามันได้จากลง Expedition ลง Conquest ลง Exploration แล้วก็ได้จาก Achievement แสดงว่าต้องลงดันเกียง แล้วก็มีชูโกะ ซื้อในร้านชูโกะได้ซื้อใน trade shop ได้มีอยู่ในแม่มีอยู่ใน shop ไหนแม่ shop ชูโกะ รางวัล season แต่ส่วนใหญ่อยู่ใน Exploration เนี่ยแนะนำเลย คือมันมี achievement ย่อยๆเยอะเว้ย เนี่ยต้องไปไล่หาดูครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่ะแต่คือ นับเนี่ย แต่มันคือเนี่ยครบ10รอบ ใช่น่าจะ ใช่อันนี้แหละที่ผมลง แต่คือมันจะมี reward อันนึงอ่ะที่มันได้นี่เว้ย มันได้ ผมจำไม่ได้ว่าอันไหนแต่มันได้อ่ะมันได้ชัวร์ๆมันได้รูปปั้นทองมาเนี่ยแล้วคุณก็มา ติดลงคุณก็จะเก่งขึ้น ไอ แต่ dungeon ยังไงแนะนำยังไงต้อง3ตัวครับ อย่า2ตัวเงิน อ่ะอย่าง ผมอธิบายอย่างนี้ เงินที่คุณหาเงินที่คุณหายไปอ่ะจะหายไปประมาณ400,000ต่อตัว ซึ่งมันเยอะนะ แล้วหลังๆเราใช้เงินเยอะครับ คุณดูราคาของ craft ดิเนี่ยผมเพิ่งมาเล่นสาย craft เว้ยแล้วผมก็รู้ว่าแบบ โอ้โหของมันโหดอ่ะ ของมันโหดมากอย่างอิกดาซิลเงี้ย อิกดาซิลก็หายากอะไรเงี้ยแล้วบางทีอ่ะเราอาจจะเริ่มแรกเราอาจจะมีเงินแหละแต่ใช้ไปนานเรามันหมดครับมันหมดจริง ผมเมื่อวานมีอยู่เท่าไหร่อ่ะ 8M มั้ง เนี่ยซื้อของขนาดซื้อแบบประหยัดแล้วนะพยายามแบบไม่อยากซื้ออ่ะเหลืออยู่ 2.8 ไหนเราจะ craft คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอย่างผมอ่ะ เขาเรียกว่าช่วง gap แล้วกัน คือผมอ่ะให้เพื่อนดันช่วยดันเยอะ เนี่ย Arcana ผมเป็นของฟ้าแล้ว อย่าง Transcendent เงี้ยผม66ผมรอลง77ได้แล้วทั้งที่เกียร์ผมมันน้อยมากใช่ปะ มันจะมาเจอ gap ตรงที่ว่าผมมาสแปมดันเยอะมากๆเว้ยแต่แม่งไม่ได้ของทองเนี่ยผมต้องใช้ของฟ้ามาใส่เว้ยเพราะมันไม่ได้จริงๆดูดิของที่ผมใส่เป็นแบบเนี่ยเพิ่งมาได้ ไหล84ของหมา ธนูผมยังทำยังเปลี่ยนไม่ได้เลย มันกลายเป็นว่า สุดท้ายแล้วเราต้องมาพึ่งของ craft เว้ยแล้วของ craft มันค่อนข้างหนักหนามากๆผม craft มาถึงขั้นเนี้ย เนี่ยใช้ชิ้นนี้ก็เท่าไหร่ละ ชิ้นนี้ประมาณ 50,000 60,000 มั้ง 60,000 อ่ะ 50,000 ลงมา 50,000 แต่สุดท้ายแล้วเราต้อง craft ไปติดขั้นนี้เว้ย เราต้อง craft เนี่ยผ่านทุกคืออย่างน้อยติด True Dragon ก็ยังโอเค ติด True Dragon มันก็เวล70อ่ะมันก็แรงขึ้นแหละมันก็ ควรมาถึงขั้นนี้แต่คุณดูดิ ถ้าสมมติว่าผมมาขั้นฟ้าแล้วผมติด Artisan ทองใช่ไหมผมมาทำ True Dragon ดูของที่เสียไปอันนี้น่า2 ล้าน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดูในไหนวะ เนี่ย ล้านเหลือ 1.6 ล้านแต่คุณใช้10อันเท่าไหร่ 1.6 ล้าน10อัน มันไม่มีทาง 1.6 ล้าน10ชิ้นหรอก มันน่าจะ 1.6 ล้านแล้วก็2 ล้านก็ตีไปประกลมๆก็20 ล้านแล้ว ถูกปะอีกดาซิลนี่อาจจะยังไม่แพง ไอเรเดียนนี่อาจจะยังไม่แพง แต่คือเนี่ยสิ่งที่คุณเสียไปอ่ะมันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ ถ้าเกิดคุณยิ่ง skip บอสอ่ะยิ่งเงินตอนเนี้ยอย่างที่บอกมันจำกัดรายวันด้วย ถ้าเกิดมันจำกัดรายวันปุ๊บสิ่งที่คุณ
ตีแตกไม่นั่งร้องเลยหรอ 5,555
โอ้ ก็ ก็ high risk high return ครับ ถ้าเกิดตีติดก็ คุณก็จะเก่งขึ้นมากๆ นั่นแหละมันเลยกลายเป็นว่ามันตอนนี้มันหนักมากๆครับ กับเงินยิ่งถ้าสมมติว่าคุณมานั่งตีมอนเนี่ย มันก็จำกัดคุณแค่2 ล้านเว้ยต่อวัน ถูกปะพอมันจำกัดคุณแค่2 ล้านสิ่งที่คุณหาได้คือในดันเท่านั้น ในดันกับการขายของ มันเลยค่อนข้าง ใช้ทรัพยากรจำกัดมากๆ พอมันทรัพยากรมันจำกัดมากๆ ผมเลยมองว่า ตั๋วก็หายาก energy ก็หายาก มัน ข้อดีข้อเดียวที่นึกออกก็คือไวขึ้น ซึ่งมันไวขึ้นแค่10 นาทีเงี้ย ถูกปะเราก็ไม่ได้จะรีบไปไหนอยู่แล้ว <laughs> เราก็ไม่รู้จะรีบไปไหนอ่ะ อันนี้ถ้าเกิดตอนนี้ขนนกมันเก็บแล้วมันได้คูณ4นะ เก็บไว้ก็ดีครับ เอาไว้ไปแลกได้ของตีบวก ตอนนี้มัน ไม่รู้ว่าผมว่าทรัพยากรมัน balance ไม่ดี นะตอนเนี้ย คือมันไม่เชิงว่าไม่ดีหรอก มันดีแหละ แต่มันเจอพวกโปรอ่ะ
ทำไมขนนกทอง
ขนนกทอง หมายถึงว่ายังไงเอ่ย
เกมน่าสนุกจังครับ เล่นยากไหม
เล่นไม่ยากครับ เล่นไม่ค่อยยาก แต่ว่ามัน
สีทองครับ
ขนนกใช่ไง อันนี้ดันธรรมดาครับ ผมยังไม่ได้เก็บขน ผมยังเก็บขนนกไม่หมดเลย
ของผมสีแดง
อ๋อ ของผมเผ่าเทพ ของคุณน่าอยู่เผ่าปีศาจ
อันนี้เล่นเนมอนไหมครับ
ไม่ใช่ครับ ผมอยู่เฟเจียนครับ ผมอยู่เฟเจียน เมืองเราไม่เหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> แต่เมืองของเนมอนน่ะ แม่งแบบเมืองมาแม่งแยกเป็นเกาะเป็นเกาะเว้ย เมืองผมเป็นเกาะเป็นก้อนดี ดูแบบไม่แห้งแล้งไหม ให้ดูบรรยากาศ
งงเลย ทำไมสีขนนกต่างกัน
ใช่ใช่ใช่ อ๋อของผมใช่ปีกเราก็ต่างกัน ปีก
อ๋อคนละเผ่า
ใช่คนละเผ่าปีกเราก็ต่างกันครับ ปีกเราก็ต่างกัน เนมอนตึงไหมผมแวะเข้าไปดูว่าบิทหน่อยดีกว่า ไม่รู้ว่าเหลือไม่รู้มันช้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อยากลองเล่นต้องเล่นยังไงเพิ่งเคยเห็นเกมนี้ครั้งแรก ตอนนี้เกมมันต้
ไม่ตึงนะครับ
องไอ้นี่ครับเกมมันต้องมุด VPN โจทย์แรกเลยคือต้องมุด VPN เล่นได้ แล้วก็อันที่สองคือตอนนี้มัน cross platform
เซิร์ฟ global เหรอครับ
ใช่ใช่มาใช้คำว่า global ไม่เซิร์ฟไต้หวันครับ global ยังไม่มีครับน่าจะไม่มีด้วย ใช้ว่าน่าจะนะ แต่ว่ามันเป็นเซิร์ฟไต้หวันที่เป็นภาษาอังกฤษครับคือ มันมีภาษาอังกฤษอ่ะมันก็เลยเล่นง่าย
แต่พอมีอีเวนต์ตีไม่ทันเลย
เอ้า มันจบแล้วว่ะ เอ้ามันเซิร์กไอ้มันซีกวอลจบแล้วว่ะ ไม่ได้เล่น แต่ก็ดี อย่างน้อยเราก็ได้3 gate ตอนนี้ผม เซิร์ฟฝั่งผมโคตรน่าเบื่อ อีกฝั่งหนึ่งคือไม่ได้ประตู gate เลยเว้ย งั้นขออนุญาตลงเลยแล้วกัน corridor ของอร่อยเลย ใช่ของผมก็มีของผมมาเมื่อวานอะประมาณช่วงตี 3ตี 4อะ มันเพิ่ง cooldown เสร็จเว้ย แล้วผมไม่คิดว่าแม่งเก็บ 100% เลย อดเล่น
จอยเล่นได้ไหม
จอยเล่นได้ครับแต่
Abyss ฟาร์มง่ายไหมครับ ผมกลัวโดนตีแล้วหัวร้อน
ฝั่งผมอ่ะมันคุม Abyss ฝั่งเขาเว้ยอีกฝั่งหนึ่งอ่ะไม่ค่อยได้เล่น ก็ถามว่า ฟาร์มง่ายไหมก็ง่ายครับ ก็คือไปไหนก็เจอแต่หน้าเพื่อนเราต่อให้เราโดนไปสักพักเดี๋ยวเพื่อนเราก็มาแก้ให้ <laughs> จอยเล่นได้ครับแต่ว่าไม่แนะนำเพื่อนผมเล่นจอยอยู่เรารู้สึกว่ามันคือ ด้วยสไตล์เกมมันออกแบบมาให้เล่นในคอมอ่ะมันเลยใช้จอยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่บางฉากบางจังหวะเนี้ยคุณต้องหัน พึบพับพึบพับอ่ะมันไม่ทันคนอื่น
ท้อเลยอยากฟาร์ม Abyss แบบเพลินๆ
ใช่อันนี้เพลินอันนี้มีคนเอาจริงว่ายังมีคนมือบอดเดวิดเลยคุณมันเพลินจนแบบ แต้มเหลือกินเหลือใช้อ่ะ เนี่ย corridor ได้3ประตูคุณคิดว่าไงอ่ะ อีกฝั่งนึงไม่รู้อ่ะอีกฝั่งนึงเขาก็พยายามเต็มที่นะผมเห็นมีอยู่รอบนึงเขาพยายามโถมประตูเดียวอ่ะไอ้โถม corridor เดียวอ่ะให้ได้เพื่อที่เขาจะได้มีที่ฟาร์ม แต่มันก็ได้แค่วันเดียวไงหลังจากนั้นคือเราก็กระจายกันหาหมดละ เราก็ทำอะไรไม่ได้ ยังช้าอยู่เลยตัวผม เกียร์เพิ่มแต่ตีเบาลง <laughs> เพราะปั๊มเกียร์ เพราะเอาแบบเน้นตัวเลขเยอะ เพื่อให้เขารับลงดัน คือจริงมาตอนแรกเกียร์ผมอะน้อยกว่านี้ไว้แต่ยิงแรงกว่านี้เพราะมันตรงสาย แต่อันเนี้ยผมไม่สนละผมเอาให้แบบ ใช้คำว่าอะไรอะเอาให้เขารับลงดันอะเพราะตอนนี้มัน requirement ดันสูงมากจากปกติ ตอนนี้สร้างตัวได้นะครับเซเจียน เมื่อกี้ก่อนผมเข้ามามีให้สร้างตัวนะครับเผื่อใครย้ายสำมะโนครัวมา <laughs> แล้วคุณจะรู้ ของก็จะเต็มป่ะ
อยากไปฟรีเจียนเลย
เฮ้ยตอนนี้ยังทันนะสร้างตัวทันนะเมื่อกี้ตอนผมเข้ามาผมยังเห็นช่องสร้างตัวยังว่างอยู่เลยครับ มันไม่ขึ้น creation น่ะ แสดงว่ายังสร้างได้ เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งอ่ะผมเข้ารหัสตัวนี้ไม่ได้เว้ย ผมก็สร้างใหม่เหมือนกัน ผมก็เพิ่งแบบล็อกอินเข้าใหม่หมดเลย เออ สอง ID อีก ID หนึ่งผมก็เลยเข้าเฟเจียนได้เหมือนกัน ถ้ายังไปไม่ไกลมากยังไปไม่ลึกมากก็ มาจอยได้ครับเฟเจียนเชื่อผม แล้วคุณจะ enjoy กับการลง Abyss วิ่งเหมือนบ้านตัวเองอะ Abyss